ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ประชาชน วางตนแต่พอดี ว่ากันว่าตลาดสว่าง เมียเจ๊ท่านหนึ่ง ใกล้กับร้าน ซึ่งขายอาหาร มีลักษณะดังกล่าวใครก็รู้จักเจ๊นกแก้ว เจ๊ดวงลักษณ์ อุดมไพบูลย์สมบูรณ์ อุบลไพบูลย์สุข เป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารี ขายของต่างๆ โอบอ้อมอารีเสมอ เอื้ออาทรเสมอยิ้มแย้มแจ่มแต่ต้องมีสัจจะนะ สัจจะสัจจังอธิฐามิเป็นคนมีสัจจะ โอบอ้อมอารี วจีไพเราะ จะคุยกับใครก็ตามแต่ เป็นคนที่มีวจีไพเราะ เชื่อมั่นในตัวเอง พูดแล้วไม่ทำความทุกข์ให้คนอื่น สงเคราะห์เพื่อน คนในตลาด ขาดเงินขาดทองหยิบยืมได้บ้าง เอื้ออาทร กลายเป็นคนที่ มีอัธยาศัยไมตรีดี ใครก็เจ๊นกแก้วแต่ว่าครอบครัวนี้ ส่งลูกหลานจบ แพทย์เกือบทุกคน ถามว่าเกิดจากอะไรอะ กลัวลำบาก กลัวลำบาก เห็นครอบครัว ทำมาหากินด้วยความยากลำบากก็พยายามเรียน ส่งลูกเรียนสูงๆและประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบุญกุศลจงบังเกิดมีกับคุณ ดวงรัตน์อุดมไพบูลย์สุข หรือเจนกแก้ว ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต สัจจะสัจจังอธิฐามิ เจมีสัจจะอย่างหนึ่ง ใครก็ตามแต่ ที่มีสัจจะทำไร ขอให้พูดจริง ทำจริง และคำไหนคำนั้น ก็จะมีความสุข เป็นที่สุด เจหลีก็ดี หลายๆท่านหลายๆคนก็ดี รัก ครอบครัวเนี่ย ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนมีสัจจะดังกล่าว ขอให้มีความสุขกาย ขอให้มีความสุขใจ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดดังกล่าว พุทโธเงินมา ธัมโมเงินมี สังโฆเงินเหลือ สุขกายสบายใจนะ